จีโบรถกับจีโบธรรมดาแตกต่างกันยังไง วันนี้จะอธิบายแบบพอเข้าใจนะครับ ผมจะขอเริ่มจากตัวท่อก่อนเลย ถ้าเกิดเป็นท่อ พี วี ซี ถูกตัดออก สอง ท่อนคราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ สอง ชิ้นงานที่มีความโตนอกและโตในเท่ากัน ในเคสแบบนี้เราก็จะใช้จีโบแบบธรรมดานะครับจีโบแบบธรรมดาก็คือแหวนข้างทั้งสองมีขนาดเท่ากัน และแหวนกลางมีขนาดลำตัวลักษณะเหมือนกระบอกเท่ากันหมด ลักษณะแบบนี้ก็จะเอาไว้ประสาน พี วี ซี กับ พี วี ซี เข้าด้วยกันนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นงาน maintenance ของท่อ เอ ซี จะเชื่อมต่อกับท่อ พี วี ซี แต่ว่าความโตนอกของท่อ เอ ซี และท่อ พี วี ซี ไม่เท่ากันนะครับ ความโตนอกของท่อ เอ ซี จะมีขนาดมากกว่า คราวนี้เราเอา สอง ชิ้นงานเข้ามาบรรจบกันเพื่อที่จะประสานด้วย จีโบ สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าเพื่อนๆต้องช่วยผมมโน สองชิ้นงานระหว่าง เอ ซี กับ พี วี ซี จะไม่เท่ากันนะครับ คราวนี้เขาจึงออกแบบแหวนกลางของ จีโบ มาชดเชยในส่วนนี้ และแหวนข้างหนึ่งที่อยู่กับท่อ เอ ซี ก็จะมีขนาดใหญ่กว่า อีกข้างหนึ่งที่ไปอยู่กับฝั่ง พี วี ซี ก็จะมีขนาดเล็กกว่า ด้วยลักษณะของแหวนกลางที่มีขนาดใหญ่ไปหาเล็ก เราจึงเรียกว่า จีโบ รถเวลาประกอบก็ต้องใส่ให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเขียวโกกาแฟเปลือกโซวีปูเตอร์พีแอปเปิลมะพร้าวมะลิงนมเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองวุ้นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมต้องมามาใหม่ถูกอกถูกใจเนื้อแดงเอาเป็นเมนูไหนดีครับขอบคุณที่เข้าถึงชิดเนเจอร์เลเยอร์คัดต้องฟอร์ฟูพาวเวอร์ On the rock เดียวรอยมันตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ต้องมาด้วยตัวท่านเอง
สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับที่สละเวลารับชม ขอบคุณครับ สวีดัสสวัสดี